สายแปลกแหวกแนว เชิญมาชิม 8 เครื่องดื่มสุดแปลก จะอ๊วกแตกไหมนะ
ติดรีวิวแหละ
เมนูแรก เอาใจสายเบียร์ จิบเบาๆ แต่ไม่เมานะเออ เพราะน้องคือเบียร์เด็ก แอลกอฮอล์เป็นศูนย์ แต่รสชาติเหมือนเด๊ะๆเฮ้ย มันไม่หวานเลย มันมีความเป็นเบียร์เบียร์อยู่ด้วยนะ แล้วก็ไม่ขมเท่าเบียร์ด้วย อร่อยชอบ เต็ม10ให้ 7 คะแนน ชอบ ชอบเลย ต่อกันที่ไวน์องุ่น หอมกลุ่นเหมือนไวน์จริงๆ ไม่จกตา สกัดเจ้มจนอร่อยล้น no แอลกอฮอล์ ให้ความรู้สึกที่เหมือนเราดื่มไวน์จริงๆเลยนะ แต่ว่ามันจะมีความซ่าที่เหมือนกับมาทดแทนความเป็นแอลกอฮอล์ ให้ 9 เลย love ชอบมาก <laughs> สายซ่าต้องนี่เลยโซดารสซากุระพีชซ่าด้วยหวานด้วยอร่อยลงตัว มันเป็นกลิ่นพีชนะ แต่ว่ามันไม่กลิ่นแรงเท่าพีช โดยรวมมันละมุนน่ะ ชอบมันละมุนเหมาะกับสีน้องเลย ให้ 9 เลย เพราะว่าน้องละมุนมาก น่ารัก ชอบ ชอบเลย <laughs> มาไขปริศนากับเครื่องดื่มสุดแปลก ชื่อก็แปลก เพราะนี่คือโซดารสลึกลับ รสอะไรนะ ไม่บอกเพราะมันลึกลับ มีความเป็นมะนาวออกเปรี้ยวๆนิดนึง มันก็มีความธรรมดาอยู่นะ แล้วก็มีความแบบออกเค็มออกเปรี้ยวแปลกๆ <laughs> เค็มเกลือๆ6 คะแนนละกัน ได้เวลาสายนมกับนมสุดแปลกผสมอินทผลัมลงไปงี้ เฮ้ย ไหนดูสิรสชาติจะเป็นยังไงเอ้า หวานมัน คล้ายๆมีส่วนผสมของพุทราเลยอะปลาแรมปลาแรมเหมือนหวาน แต่มันหอมมันมากเลยอะ8 เต็ม 10 แล้วกันโอ้คะแนนเยอะแล้วเนี่ย8 เต็ม 10 เลย ดื่ม มาต่อมาต่อ นมวัวเหรอ ธรรมดาไป นมแพะเหรอ ธรรมดาไป ระดับนี้ต้องนมอูฐ เฮ้ย มีด้วยเหรอเนี่ย คือมวลไม่หนักเท่ากับนมวัวหรือว่านมถั่วเหลืองเลย มันมีความใสกว่าแล้วพอกินเข้าไปอ่ะ เหมือนเอานมมาผสมน้ำเหรอ <laughs> 7.5 คะแนนเต็ม 10 คะแนน น้ำอัดลมสุดฮิตก็แปลกสู่ขิตได้นะ มาดูโค้กรสเกลือหิมาลัยหน่อยเป็นไง มันเหมือนน้ำอัดลมที่เทเอาไว้ และวางทิ้งเอาไว้ <laughs> มันจะเจือดมันแบบว่าหวานน้อยลง 5 เต็ม 10 แล้วกัน <laughs> ใครที่ว่าแปลกขอให้หลบไป เจอนี่หน่อยเป็นไง โค้กรสเผ็ด เผ็ดจริงเหรอ อ่ะ รอดู <coughs> มันเผ็ดจริง กินเข้าไปคือฉุนพริกขึ้นตีจมูก ให้ 1 เต็ม 10 1 คะแนนเพราะว่าอุตส่าห์คิดมาได้ ไอ้บ้าเอ้ย และนี่คือ 8 เมนูเครื่องดื่มสุดแปลก ใครชิมแล้วรอด ใครชิมแล้วร่วงก็มาแชร์บอกกันได้นะ
ติดรีวิวแหละ